ท่านเคยปราบใครบ้างนะ
โจรปราบโจรมาเยอะเลย
กว้างดีไหมครับ
มาก
ขุนโจรนั้นมีชื่ออะไรนะที่ปราบมา โอ้ย เขาปราบมาเยอะครับผมปราบมาเยอะก็เลยอาจจะจำไม่ได้ ขุนโจรแล้วที่ไปปราบที่แถวภาคตะวันออกนะครับผม
ขุนโจรเอก
ขุนโจรเอก
เอกปืนสั้น
ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่ เขาคือเอกอะไร
เอกปืนยาว
เอกปืนยาว เกือบไปแล้วเชียวต่างกันนิดเดียวเอง
เกือบถูก
กูคิดในใจว่าจะเป็นเอกปืนโหดป่ะวะ โอ้ลงเอกปืนยาวด้วย ระหว่างรอยต่อระหว่าง ชายตะเข็บชายแดนอันนั้นท่านไปปราบเสืออะไรนะ
เสือโคร่ง
เสือโคร่งดอยปุย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เฮ้ย อะไรวะไม่ใช่เสือโคร่งดอยปุย
ของที่นายปราบเสือโคร่งเลยนะ
เสือโคร่งดอยป่า
เสือโคร่งดอยป่า
ขอปลาเหมือนกัน
ทุกวันนี้ท่านดำรงตำแหน่งอะไรครับ
ตำแหน่งแปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่น่าเป็นหัวหน้าละตำแหน่งยังไม่รู้เลยอ่ะ
ยศของท่านนะครับ
อ๋อ
เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน
เอ๊ะเหรียญที่กระเป๋าด้านซ้ายนั้นท่านไปรบที่ไหนมา
แอฟริกา
เฮ้ย
อันนั้นเป็นสงครามอะไรครับท่าน
สงคราม ของญี่ปุ่น
แอฟริกาแต่มันเป็นสงครามญี่ปุ่น
ยิงมีกี่ศพ
600 กว่าศพ
ยิงด้วยปืนอาก้า
ปืนพบ
เขามีแต่ปืนพกท่านยิงด้วยปืนพก
คือไปพบปืน
พบปืน
แล้วหยิบมา
ปืนของศัตรูไง
อ๋อเอ้ยแล้วป้ายนี้นะฮะน่าจะเกี่ยวกับเรื่องของการบินหรือเปล่าท่านขับ S16 ใช่ไหม
จรวด
โอ้โหฉีก
ขับจรวดเพื่ออะไรครับ
เพื่อประเทศ
เพื่อประเทศ คำตอบกว้างไหม
กว้างครับ
เอาละ มอบตัวซะ
ผมว่าพวกคุณ
อ้าว อ้าว แล้วไม่บอก
ไม่บอกกันเลย
ยิงทำไมครับ
ทดลองลูกกระสุน
มึงดัง นี่ขนาดห่างหูมึงนะ แล้วคิดดูหูกูจะขนาดไหนเนี่ย เอาละครับผมเชิญท่านสองคนนะฮะผมจะพาท่านไปสอบสวนนะครับที่สน.สน.คืออะไร
สน.คือโรงพัก
สน.คือย่อมาจาก
ย่อมาจากนอนหนู
นอหนู สถานอะไร
สถานอาทิตย์
สารทิศ
สอนอขอเชิญท่านไปที่สถานอาทิตย์ ไปตำ
ในพล